วันนี้เรามาเป็นพนักงานร้านพิซซ่าที่ต้องคอยเสิร์ฟอาหารให้ทันลูกค้า และคอยไล่แมลงวันสุดป่วน ด้วยอุปกรณ์แปลกๆ งานนี้จะเกรียนและฮาแค่ไหน ก่อนจะไปดูฝากทุกคนกดไลค์กันก่อนนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ในเกมสุดเกรียนสุดฮาตลกโปกฮากันอีกแล้ว
ก็คือเกม
Fly Simulator
และใครแพ้สุดเกรียน
ไม่ใช่คนละเกมเกมนี้
อันนั้นมัน Ghost Simulator
เราเป็นพนักงานร้านพิซซ่านะ เราจะต้องไล่แมลงวันออกจากร้านของเรา
ด้วยปืนฉีดน้ำ
ถ้าเราไม่ไล่อะ
ไม่ไล่ลูกค้าจะไม่เข้าร้านสกปรก
อ๋อ
นี่ไงเราต้องใช้ปืนฉีดน้ำ
โอเค
ใครจะไปเข้าล่ะร้านสกปรกอย่างนั้นน่ะ
ใช่เหรอ ใครจะไปเข้าครับ
ปะ มาทำงานวันแรกนะครับมาเริ่มโอ้โห
มีลูกค้าไหมเนี่ย อันนี้
ให้ตายเถอะ
ใช่ไหมที่เป็นแมลงวันอะ
ไอ้นี่แหละเอาเฮ้ยแมลงวัน
มันหายไปแล้ว
ลูกค้ามา
เห็นไหม
โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลูกค้าเรียกแล้วโอเค
โอ้ต้องเอาพิซซ่าไปให้เหรอ
อันดับแรกเราต้องเอาพิซซ่าไปส่งเขาก่อนนะครับ
โอ้ ย
พิซซ่าร้อนๆมาแล้ว
มาแล้วนี่ครับพิซซ่าโอ้
โอ้ เดี๋ยวผมเอานี้หลบให้
โทษที
ทานให้อร่อยเดี๋ยว
เฮ้ยแมลงวันนะมีแมลงวัน
แมลงวันเดี๋ยวเราต้อง
ทำไงดีใช้อะไร
กำจัดแมลงวัน
ปืนฉีดน้ำฉีดน้ำ
ฮะ ปืนฉีดน้ำโอเคปืนฉีดน้ำ
โอเค
กำจัดแมงวันก่อน
กำจัดแมงวันเลย
นี่แน่
โอ
นี่แน่
เค
เฮ้ยล่วงว่ะ
ล่วงหนึ่งอันแล้วเหลืออีกอัน
อันนั้นอีกตัวหนึ่ง โอเค
โอเค
ปืนฉีด
ล่วง
เฮ้ย
น้ำง่ายกว่า
โอเคเดี๋ยวเราต้องวางก่อนต้องคอยเสิร์ฟด้วย
เราต้อง เสิร์ฟเขาบอกถ้าไม่เสิร์ฟคะแนนลด
โอเคมาพิซซ่ามาแล้วจ้าลูกค้าค่ะ
สละห้าพิซซ่าห้าเอาออกมาแล้ว
ลูกค้าไปแล้ว
เพราะว่านู่น
โอ้ยแมงวันตอม
แมลงวันโอ้ยแมลงวันเยอะจัด
เดี๋ยวปืนฉีดน้ำฉีด
ฉีดเข้ามา
สุกรันปะ ไม่ฉีดแมงวันดิฉีดลูกค้าไหมล่ะ
เห็น
เดี๋ยวลูกค้าจ่ายตังค์ด้วย
ลูกค้ายังไม่จ่ายตังค์เลย
เอ้ย แล้วเดินทำโต๊ะอ่ะเอาไม่เป็นไรคนใหม่มาเจ๊รับอะไรดีครับ
เจ๊ผมแดง
พิซซ่าหน้าฮาวาเอียนโอเคครับ
ฮาวาเอียนจากพื้นสดๆเลย
ผมทำไว้รอเจแล้ว
อ๋อ
ขอโทษอันนี้ทิ้งไป ทานให้อร่อยครับ โอเคต้องไล่แมลงวันด้วยทุกคน ไหนอ่ะโอ้ยแมลงวันไม่เห็นหรอกลูกค้าไม่เห็น
เราใช้ได้แค่แมลงเราใช้ได้แค่ปืนฉีดน้ำเหรอ
เดี๋ยวขอเสิร์ฟลูกค้าคนนี้ก่อนนะ
ลูกค้าหน้าหล่อครับผม
มาแล้วครับพิซซ่า
ไอหนุ่มหน้าหล่อ
แต่ว่า
อะ
เอ้า เฮ้ยโทษทีหยิบผิดนี่เลยไอ้ผมก็ต้อง
โอ้ย โอ้ยโอ้ย คุณเจ๊
ไอ้ผมก็ต้อง
เจ๊กลับมาก่อน
เราออกจากร้านแล้ว
ไอ้หนีไปเลยปลาใส่หนีไปเลย
อุบัติเหตุเดี๋ยวดูดิโอ้โห
โอ้ เลือดสาดเลยครับพี่น้อง
ขอโทษแล้วพี่กินแบบนี้ได้เหรอ
กิน กับโต๊ะ
คือจานไม่ต้องใส่เลย เดี๋ยวอ๋อลูกค้าเขาบอกว่าเขาเห็นรอยน้ำแดง
เอา
อ๋ออันนี้มะเขือเทศครับซอสมะเขือเทศ
เดี๋ยวเราจะต้องเช็ดน้ำแดงด้วยทุกคนเดี๋ยวเปิดก่อน
โอเคเช็ดใช้อะไรเช็ดอ่ะ
เปิด
นี่ไงห้องน้ำมี
มีที่
มีไม้ถูพื้นเราเอาไม้ถูพื้นเช็ดก่อน
ใช่
โอเคเช็ดแล้ว
เอาไว้ทำความสะอาดถนน
อุ้ย ทำไมเหมือนตีเลยอ่ะดูดิ
โอเค เช็ดก็ดูให้มัน
เอา
อ๋อ
เป็นเช็ดส
มัน
เช็ด
ิ
ห้อยๆนะ
โอเคเดี๋ยวเอาไม้หลบก่อน
ค่อยๆทำไม อ๋อเรามีห้องน้ำด้วยนะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวลูกค้า
โอ้ย
เดี๋ยว โอ้โห
โอ้โห มันมีได้ยังไงอ่ะ
ลูกค้าเป็นผีกระสือเหรอ
<laughs> เออเหมือนมีว่ามีผีกระสือ
ทำไมกินได้เลือดอะไรอาบกระเด็นกระเซ็นขนาดนั้นครับ
เชอะ
เช็ดที่พื้นแล้วก็เช็ดที่โต๊ะ
โอเคโอเค ใจเย็นนะลูกค้าคนต่อไปใจเย็นก่อน
ฟาดเลย
นี่เฮ้ยมีแมงวันด้วย
แมลงวันได้ปะอ๋อเราฟาดแมลงวันไง
เดี๋ยวมีแมงวันนี่
เอ้ยนี่ไง นี่แน่
แกทำให้ร้านฉันดูแย่
เราต้องลงทุน
นี่แน่
ตีแมลงวันด้วยไม้
โอเค
เข้ามาเร็วครับเข้ามาเร็ว
ลูกค้าร้านสะอาดแล้วเด้อ
เออไม่มีคราบเลยครับ
ไหนอะ
เดี๋ยวเวลาลูกค้ามาหัวลูกค้า
<laughs> เอาเราหัวลูกค้าทำไมลูกค้าหนี
ไม่มีลูกค้าเลยอ๋อมีแมงวันอยู่
ไม่
นี่
ไม่
ตอม
โอ้ย
นี่แน่
ไม่ตุย
นี่แน่
เราขังมันไว้ไหม
นี่แน่ โอเคลูกค้ามาลูกค้ามาทิ้งไม้ทิ้งไม้ สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
โอ้สนใจเลยครับ
ไอ้หนุ่มหน้าจืดเนี่ย
เอาพี่หนีไปไหนพี่
พี่ครับ
พี่กลับมาก่อน
โอ้โต๊ะไม่เรียบร้อยหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่
โอ้โหจะวางยังไงเนี่ย
รู้จักหน้าตาแล้ว
โอเควางอย่างงี้
โอเค เดี๋ยวจัดร้านจัดร้านจัดร้านก่อน
แค่แมลงวันตัวเดียวนี่ทำบ้านทำ
จัดร้านจัดร้านจัดร้านให้เรียบร้อยลูกค้าจะได้เข้าเยอะๆสักครู่นะทุกคน
ไม่เยอะน้อยอะ
ทำไมมันเละเทะจังอะ
มันมีแมงวันอยู่อะดิ
แมลงวันก็เยอะร้านก็เละลูกค้าก็ไม่เข้าของก็เยอะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
หาวิธีกำจัดแมลงวันก่อนผมเฮ้ยผมได้นี่แล้ว
ปืนอะไรอะ
ไม่รู้เฮ้ยลูกค้ามาเดี๋ยวก่อนอ่ะวางไว้
ไม่มีอะไรครับลูกค้าลูกค้าอยากกินอะไรครับ
ลูกค้าทานอะไรดีครับ พิซซ่ามาแล้ว
หน้าตุดยุง
พิซซ่าหน้าตูดยุงไม่มี
อันนี้มีตูดแมลงวันนะได้ไหม
มีกินวันนี้แถมแมลงวันด้วยนะครับ
ใช่เป็นโปรตีนเพิ่ม
ไม่ต้องห่วงแมลงวันร้านเราล้างขาแล้วทุกตัว สะอาดแล้ว
พอกินปุ๊บก็
สะอาดแล้ว
พอกินปุ๊บก็จะออก
อะไร
ก็จะอ้วกอ้วกอ้วก
อะไรของ
เขาไม่ได้จะอ้วก
เขากินอยู่กินอย่างอร่อยอร่อย
เจ๊นั่งเลยนั่งด้วยกันเนี่ย
อันนี้เป็นภรรยาเฮ้ย
เมียมาตามเมียบอกเอ้า ทำไมไม่กินล่ะเจ๊
ไม่มีที่นั่งอันนั้นที่ประจำเขา
อ๋อมีที่ประจำอีกขอโทษด้วยเอาเดี๋ยว เอ้าทำไมล่ะ
เขาบอกว่าไอ้ร้านนี้ของ
โอ้โห
ไม่ใช่เลยจ้ะมารับเพื่อน
ไม่ใช่หรอกแมงวันนะดิ
แมลงวันมันเยอะเราต้องกำจัด
กำจัดแมงวันก่อน
เกือบจำกัดแล้ว
โอเคนี่แมงวัน
นี่แมลงวัน
โอ้
ย
ติดปีกเลยลูกค้าระวังแถวนั้นมีแมงวันแมงวันนี่แน่โอเค
ลองยิงลูกค้า
แมลงวันติดไฟ
เดี๋ยวไปไหนอีกอะแมงวันอะ
คนติดไฟคนติดไฟ
ไม่ได้ เราทำแบบนั้นไม่ได้
เราต้องกำจัด
มาแล้วครับเชิญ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 โอ้โหแมงวันเดี๋ยวก่อน
แมลงวันเยอะมาก
แล้วเถิดจะหลายเวลายิงไล่ยิงแมงวัน
พิซซ่าไว้ก่อนลูกค้ารับอะไรดีครับ
ลูกค้าเอาอะไรดีครับ
ลูกค้ารับอะไรดีแป๊บนึงนะผมยิงแมงวันอยู่ ลูกค้ารับอะไรดี เผาลูกค้าเลย
ทรีทเมนต์เนี่ยบริการพิเศษ
เดี๋ยว
อะไรมันเม็ดเม็ดตรงนั้นน่ะ
ลูกค้าใส่ชุดอะไรครับเนี่ย
สไตล์ไหนครับเนี่ยเซ็กซี่
สไตล์
เอ้า
เอ้า
ลูกค้า
ตกเก้าอี้ลูกค้าตกเก้าอี้
โอ้ย เดี๋ยวทำไงเดี๋ยว
สายปอดสายปอด
เดี๋ยวเอาลูกค้าซ่อนก่อนลูกค้าซ่อนก่อน
ไม่มีเลยครับทุกคน
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเอาลูกค้ามาซ่อน
โอ้ย
ในห้องน้ำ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 ห้องนี้
โอ้แล้วดูท่า แบบ โอ้ย
เข้าไปอยู่ในนี้ก่อน
เข้า ไปอื้อๆนะครับ
เข้าไปอยู่โอเค
โอ้ยท่าคน
เฮ้ย มีอะไรเหลืองๆด้วยอ่ะ
เล็ดแล้วมั้งเนี่ย
ปิดตู้ปิดตู้
มันตั้งแต่เล็กออกมาแล้วอะ
เดี๋ยว ลูกค้าคนต่อโอ้โห ลูกทีนี้ลูกค้าไม่เข้าร้านเลย
ร้านเล็กเกิน
ผมว่าเราต้องไปดักรอลูกค้าแล้วล่ะ
ด้วย
อันนี้น่าจะเป็นมองกระบายไม้กระบอง
เอา
เอ้า
เอ้า
<laughs> ลูกค้าลื่น
เฮ้ยทำไม ลูกโอ้โห
อะไรอ่ะ
โอ้ เลื่อนหรือเปล่า
เอาขอโทษไม่เป็นไร
เอาไปซ่อนกับคนเมื่อกี้เลยปะ
มีที่เก็บมีที่เก็บ
เอาสร้อยของคนนั้นเลย
มีที่เก็บมีที่เก็บมานี่มานี่เดี๋ยว อุ้ยมีโอ้โห
โอ้ย โหยตุยกันเละเลยอ่ะ
เก็บไม่ไหวแล้วทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ
เอ้ย
เอาไป
ลุกเว้ยลุก
โอเคโอเค
โอเค
ห้องนี้แหละเอ้าห้องนั้นหายไปแล้วเหรอ
เอาเปิดอีกห้องนึงดิ
โอเค
จะอยู่
ใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนคนนี้ <laughs> นี่มันไม่ใช่ร้านพิซซ่าแล้วนะทุกคน
ร้านเก็บศพ
ร้าน
นี่มันร้านเก็บศพแล้วผมเป็นทำงานปอเต็กตึงกู้ภัยหรือเปล่าเนี่ย
เออไปทำงานปาเต็กตึงดีกว่านะ
เจ๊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 มาดีๆเจ๊อะอยู่รวมกับลุงคนนี้ไปก่อนนะเจ๊
เอออยู่รวมกันไปก่อนโอ้
พ่อลองเปิดห้องนู้นดิลองเปิดห้องนู้น
ห้องไหนห้องนี้ไม่มี
แล้วก็อีกห้องนึงอ่ะ
มันอยู่ห้องเดียวมันหายแล้ว
มันหายไปแล้วสงสัยเขากลับบ้านไปแล้ว
ย่อยสลายแล้ว
รับอะไรดีครับ
สนใจอะไรดีครับผม
รับอะไรดีครับพี่
พี่สุดหล่อสนใจอะไรดีครับ
รับอะไรดี โอเคพิซซ่ารอแป๊บรอแป๊บ
พิซซ่าหน้าต
โอเคพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่าหน้าตูดอะไรตูดแมลงวัน
นานๆทีจะมีคนมาสั่งนะครับ
พิซซ่าแถมฟรีแมลงวันหนึ่งตัวครับผม
เอาไหนลูกค้า พี่
มาตามเพื่อนนะ
นั่งเลยนั่งเลย
ไม่มีที่นั่ง
อย่าทำทรงอย่า
ทำทรง
ทำทรง
เอาลงไปนอนฮะ
เก็บยังไงอะ
เก็บไม่ได้
เฮ้ยปิดตู้ก่อนได้ไหมอะ
เออไม่
โอเคสาวสวยมา
สวย
พร้อมให้บริการอยู่แล้วครับสาวสวยรับอะไรดีครับ
สนใจอะไรดีครับ
ดูเมนูก่อนครับ ดูเมนูก่อน
เมนูนี่ไงเอาไปดูเมนูเลยดู
ดูเมนูก่อน
เยี่ยมมือค้างเนี่ย
เมนู
อะ
เอ้าพี่ลุกขึ้นมาก่อน พี่ชายยังไม่ทันได้ดูเมนูเลยตุยแล้ว
แล้วแบบตุยตาไม่หลับด้วยนะ
เอาไปเสริมคนนี้ไหมล่ะ
เอาพี่ครับผมเอา
สนใจไหม
สาวสวย สาวสวยมาเสิร์ฟให้ครับ
สนใจไหมพี่
รับไหมครับ รับสาวสวยไหมครับ
เอ้ยพี่ไม่สนใจเลย
เอาเก็บเถอะเอาเก็บเถอะค่ะ
เอาเก็บโอเค
โอเคเอาไปเก็บไว้กัน
เขาน่าจะไม่กินอ่ะ
อ๋อเขาไม่กินโอเคเดี๋ยวผมเก็บไว้ตรงนี้แล้วกัน
โอ้เก็บไม่ได้
เฮ้ยมันเก็บไว้ในห้องน้ำอ่ะ
เก็บไว้ตรงนี้
โอ้
มันก็ตรงนี้เดี๋ยวคนก็สงสัยว่าไอ้มันคือใครอ่ะ
นี่ไง
โอเคให้นอนเลยสบายสบาย
ไอ้ อันนั้นเปียกอ่ะ
ดูดิให้นอนบนนี้เลยอ่ะ
มันเปียกที่กางเกงในด้านหลังอ่ะ
ไม่มี
เขานอนยังสบายแล้วเนี่ยเฮ้ย
นอนตายตาไม่หลับด้วย
เอา
เอ้า
อย่าตกดิพี่ชาย
เอา
โอ้ยลุกขึ้นมาก่อน
ลูกค้าคนต่อไปเชิญครับ
เอา
เอา
ไม่มีสักคน
แล้วก็ดูเราเละดิเละมาก
ไม่มีสักคน เราเคลียร์ร้านก่อนเชิญเลยครับ
เราเป็นร้านนี่เหรอ
เชิญเลยครับเจ๊รับอะไรดีฮะ
ตั้งชื่อพิซซ่าฆาตกร
เชิญครับ
พิซซ่าฆาตกร
เฮ้ยลูกค้า
เอาเมนูไหมเมนูไหม
ไม่ต้องเมนูเอาพิซซ่าไปเลยเพราะที่ร้านมีอยู่เมนูเดียว
พิซซ่า ครับพิซซ่าหน้าฮาวายเอียน
หน้าฮาวาเอียน
พิซซ่าหน้าแมลงวัน
กินให้ร้อยนะคะกินให้ร้อย
ให้ร้อยให้ร้อยนี่ให้ร้อย
ไม่อันนี้เราต้องเสิร์ฟเราต้องเสิร์ฟเราต้องป้อนเราต้องป้อนเปล่า
อร่อย
ป้อนเหรอป้อนยังไงอะ
เอ
อ่ะเจ๊อ้าปากเจ๊
อป้อน
อ้าปาก
เอาตาเล็ก
อยากกินอยากกิน
เจ๊ อ้าปาก
อะไร
พี่ครับพิซซ่าฟรีชิมไหมครับนี่นะ
นี่
อ้าวจิบอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยวิ่งหนีแล้ว สะดุดไม้กวาดตก สะดุดไม้กวาดเลย
คือเป็น
จำได้มิงก็สะดุดอ่ะ
แล้วจะมีคนโอ้โหแมงวัน
วันรางวัลเยอะจัด
แมงวันมันเริ่มเหิมเกิม
ผมกำลัง
ไม่เป็นไรทุกคน
โอ้โห
เริ่มเพิ่ม
ไม้กระบอกเลยเหรอนี่
นี่
นี่
หวด
อยาก
นี่
หวด หวด
เขาเดินหนีไปอีกแล้วอ่ะ
แมงวันมันเยอะไง
นี่
ออกไป
นี่
นี่แน่โอ้ยเฮ้ย
มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กเลย
ตัวใหญ่เลยตัวเนี้ยมันกินเยอะ
นี่อะกินเยอะเหรอกินเยอะกินเยอะกินเยอะ
นี่แน่
มันอันดับสอง
กินเยอะ อันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ละ
นี่ เปลี่ยนเป็นปืนไฟ
นี่แหละ
อยู่ไหน
ไปไหนละไปไหนละ
มันไปแอบเกาะตรงไหนวะลูกค้าเห็นแมงวันไหมครับ
ไม่มา
นี่แน่ได้แล้ว
โอเค
โอเค
เฮ้ยมันมีอีกตัวหนึ่ง
นี่ เอ้ยมันมีหลายตัวว่ะเอ้า
เช่เลยเช่ที่
เอา
ปืนหมด
ปลาพิซซ่าใส่เลย
แก๊สหมดนี่อ่ะหยิบป้ายมาก่อนไหน นี่เหรอนี่เหรอเนี่ยเล็ง
นี่โอ้
เก้าอี้เก้าอี้เล็งได้ไหม
ตาย
เอาให้หมดหมดเอาให้หมดเอา
ถากเอ้า
เฮ้ยเฮ้ย นี่
นี่แน่ หยิบมา ไหม
นี่ไง
เอา
แล้วจับกินเลยไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปหาตัวช่วยก่อน
ไว้กินน้ำ
อ๋อ อาจจะมีตัวช่วยที่ดีกว่านี้
ตัวช่วยอันนี้แหละ ขวดไวน์
เอามา
ขวด
ทำให้แมลงวัน
เมาเหรอ
ทำให้เมาเหรอ
ใช่
นี่แน่
นี่ไงเอ้ยอุ้ยตุยเลยตกเลย
เมาเลย
เฮ้ยโอ้โหร้านเละแบบนี้ใครจะเข้าเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่มีใครเข้าเป็นผมผมก็ไม่เข้าอ่ะ
เดี๋ยว เราต้องปราบแมงวันให้หมดก่อนทุกคน
อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีอะไรอะมีโค้กด้วย
เฮ้ยแล้วปลาใส่ไหม
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
อันนั้นคือ
หรือเอามากินก่อนหรือยังไง
กินได้เหรอ กินไม่ได้ว่ะ น่าจะปลาได้อย่างเดียวทุกคน แมงวันอยู่ไหนมา
นี่ไงเอาขวดไปกินเอาโคลาไปกิน
ไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้ตัวนี้
โค
โอ
ลาอุ้้ยแหวบ
ย
แตก
เฮ้ย
ตกเลย
เราก็แม่นเหมือนกันนะ
เอาโตได้ปะเอาโตได้ปะ
โต๊ะเลยเหรอกีตาร์มันใหญ่เกินไปเปล่า
เฮ้ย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 
ฮึบ
โอ้ยตกตาย
เฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะที่เห็นบินอยู่ตัวหนึ่ง
นี่
นู่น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 
นี่นะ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  ฮึบโอ้ย
แมลงมันโอ้โห มันติดเพดานเลย
แล้วร้านเราจะมีคนเข้าไหมเนี่ยทุกคน
ร้านเราเล็กเกินไปแล้วล่ะ
โอเค เดี๋ยวขอ reset ร้านใหม่ก่อนตอนนี้ลูกค้าไม่เข้าเลยโอเคเรา reset ร้านใหม่แล้วตอนนี้ร้านเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
ตอนนี้ เราจะไม่ให้ร้านพังนะ
เราขอบริการลูกค้าแบบเต็มที่เลย
โอเค
เต็มที่เลยมา
ร้านนั้นคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่สนใจผมมาเพื่อบริการ
ไม่ไงมาคือพิซซ่าหน้าฮาวาเอียน
มาแล้วลูกค้าครับเชิญครับ
เชิญสมาร์แดงได้
อันนี้หลบไปลูกค้าคนต่อไปเชิญครับ
เชิญ
มานั่งเลยอิลิ
นั่งได้เลยครับนั่งได้เลย
ใช่
ใช่ใช่มาเช
อ๋อก็จะไปใช้
เอากินด้วยกันเลย
โอ้
เป็นแฟนกันสงสัยเป็นแฟนกันว่ะ
โอเค อ๋อโอเค
โอเคทานให้อร่อยครับ
ทานให้อร่อยนะครับ
เรามีบริการเสิร์ฟด้วยนะครับลูกค้า
เสิร์ฟถึงมือ
<laughs> เสิร์ฟเข้าหน้า
เสิร์ฟ โอ๊ยอย่าเพิ่ง
เสิร์ฟ
เสิร์ฟ
หลับดิ
ถึงน่ะ
คุณผู้หญิงด้วยครับ
อย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับเอาเดินหนีไปแล้ว
นี่แน่ เอ้ยอย่าหนีกันแบบนี้เด้เอาไป
อ้าวสรุปเดินหนีกันหมดเลย
เอา ไม่เป็นไรทุกคน
พิซซ่าตกแล้ว
เราเอาพิซซ่าตกมาวางใหม่ไหม
ผมขอใช้อาวุธบางอย่างอันนี้คืออะไรหรอ
ไม่
เอ
เราดักตีไอ้คน
๋ ดักตีคนดีกว่า
เดี๋ยวแมลงวันไม่สะใจแล้ว
ไม่ทำแล้วร้านพิซซ่า มาเข้ามาเข้ามาเข้าไปเข้าไป
เข้ามาก็ ให้นั่งก่อนให้นั่งก่อนไม่อะ
นี่
แล้วก็เก็บ
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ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 
เก็ บ
เอาไปทำพิซซ่าไงไม่ต้องใช้แป้งเอาคนนี่แหละ
เข้าไป
พิซซ่าเนื้อคน
เปิด
นี่
แอดออกมา เจ๊เข้าไป อ่ะ
เจ๊ไปขี้
ปล่อย
เจ๊
ให้ใจอยู่อย่างนี้แหละโอเค
โอเค
ขี้เสร็จแล้ว
เปิดประตูไว้เปิดประตูไว้เผื่อมีลายอื่นอีก
คนต่อไป มีไหม
อ่ะอีกคนนึงก็ตาย
นั่นไงนั่นไง
มา
เจอแล้วคนที่ตาย
ไอ้นี่ก่อน นี่ก่อน
ไม่นะ
เจอคนที่ตายแล้ว
โอ้
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรมันแลบๆออกมาวะ
เฮ้ย จูดี้
ใช่เหรอ
จูดี้
ย้อนกลับภาพหลังมาดูได้ปะ
โอ้ เฮ้ยย้อนภาพกลับไปดู อ่ะมาเข้าไปอยู่รวมกัน
อีกคนนึง
อบอุ่นอบอุ่นเป็นแฟนกันไง
โอเค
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 นอนไปก่อนนะจ๊ะ
สองคน มีอีกป่ะ
มี
โอ๊ย
เจ๊อย่าเพิ่งไปเจ๊อย่าเพิ่งไปไหนนี่เจ๊
ไม่เราเอาลายเดิมก่อนอย่าเพิ่งตีดิให้เขานั่งไว้ก่อน
เดี๋ยวมันหนีเดี๋ยวมันหนี
นี่ดู
เดี๋ยวมันหนี
โอ้ตัวหนังอะเนี่ย
หนักดิ ดูท่านั่งดิ
โอ๊ยลงไปนอนแล้วล่ะ
โอเค คนต่อไป
ถ้านั่งแบบเหมือนคนเครียด
ระวังไว้ในห้องน้ำอย่างเดียวไหม
อึ๊บนี่แหละโอเค อุ้ยคนนั้นเขาหายไปว่ะ
มันจะเยอะมาก สงสัยตกโชกตกสะโครกแล้ว
ตกชักโครกไปแล้วอ้าวหายไปแล้วว่ะ
ไปไหนอ่ะ
โอเคคนนี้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  โอเค
ไปเจ๊
โอ้โหเจ๊
ลากพื้นเลย
ผมขี้เกียจเก็บเจ๊ละอะอยู่ตรงนี้เลย
โอ๊ย
แล้วก็อีกคนนึงก็
ดูท่าเจ๊นอนดิ
เจ๊ไป
ท่าโชว์ดาก เจ๊นอนท่าโชว์ดาก
คือ ลูกค้าเข้ามานี่คือสิ่งแรกที่จะเห็นก็คือ
กางเกงใน เอ้ยอย่าหนีดิอย่าหนี
ตกใจเจ๊คนนี้หนีไปเลยอ่ะ
เก่งแรงอะไรชัดแจ๋ว
เดี๋ยวก่อนนะผมจะรอดักทำร้ายใครดีอะ
ไม่มีใครเข้าแล้ว
ไม่มีใครเข้าร้านเราเลยว่ะทุกคน เอ้ยอย่าไปดิ
เรารอ
เดี๋ยวไปหาอาวุธก่อนหาอาวุธก่อนหาอาวุธก่อน
อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ
นี่โอ้ยอันนี้
ใช้ของหนักเลยนะ
ตีหน้าแตกเลยเนี่ย
สลบอ่ะ
แหลมอ่ะแหลมอ่ะ
มาผมรอผมดักรอเลย
เราจะเมะอยู่นะ
เขาเดินมาปุ๊บปุ๊กเลย
นี่มันฆาตกรร้านพิซซ่านี่หว่า
พิซซ่าฆาตกรพิซซ่าหน้าเนื้อไง
ทีนี้
เนื้อคน
ไม่มีใครเข้าเลย มาแล้วมาแล้วหนึ่งหนึ่งเรียบร้อย
แล้วเรารอดักตีเลย
รอดักตีตรงนี้เลย
ไม่ต้องเก็บแล้ว
ใครมาอีกระโบะเลยนะ มาแล้ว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 เฮ้ย
เราดักรอตรงนี้ยืนข้างทาง
โอเคเมื่อกี้ไกลไปเมื่อกี้ไกลไป
ยืนเข้าใกล้ใกล้ใกล้
ใกล้อีก ไอ้หนีไม่ไหนไม่พ้นหรอกหวดเลย
หวดก่อนเลย
มาเลย
มีใครจะเข้ามาไหมครับ
มันมีลูก
ไอ้นี่นะ เก็บก่อนเก็บ
มันมีลูกกบ
ดูท่านอนเขาดิ
โชดาโชดา ถ้าโชดา
มีอีกไหมมี
นอนไว้ก่อน
เหมือนเห็นโกโกวา
ไหนโกโกวา
ผู้ใหญ่อะ
อันนี้
ผู้ใหญ่เลย
กี่วา
อ๋อใช่
ไม่ใช่โกโกวาโกโกวามาจากไหน โอเคตอนนี้ได้
ไม่มีใครเข้ามาแล้ว
ได้เหยื่อแค่2 คนเองอะทุกคน ไม่มีใครเข้ามาแล้วเหรอนี่ตายตามไม่หลับด้วย
อีกคนนึงก็เหมือนกัน
ไม่มีใครเข้าเลย
เราใช้คนตีได้ไหม
เอาหายไปแล้วผมว่าร้านเราอ่ะน่าจะมีคนเขาล่ำลือว่าเข้ามาแล้วไม่ได้กลับออกไป
ก็จริง
คนที่
ขอดูชุดขอดูชุดหน่อยเหอะชุดมันแปลกๆเจ๊คนเนี้ย ไหนดูสิเฮ้ยเฮ้ย เจ๊ใจเย็นเจ๊ใจเย็น โอเค
โอ้ย
อ๋อมันเป็นไอ้นี่มันเป็นลายเสื้อเขา นี่ไงเหมือนเป็นรูปดาวหรือรูปหัวใจเนี่ย
อ๋อลูกจุด
โอเคเจ๊นั่งดีๆ เจ๊อย่าไปโกง เอ้ยหัวออกแล้วเจ๊
กางเกง
หัวออกแล้วเดี๋ยวก่อน พาเจ๊ไปหลบดีๆ
กางเกงขาดแล้ว
พาเจ๊ไปหลบดีๆก่อน
นอนอุ้ย
ก้มได้ปะก้มหน่อย
เดี๋ยวบอก
ก้มไปดูอะไรอ่ะ
เจ๊นอนอยู่อย่างเงี้ย
เจ๊นอนฝันดีนะครับ ฝันดีเจ๊
ตา
ฝันดีจ้า
แม่บอกว่าเอาเกงในให้ฉันหน่อย